PM Gadget สวัสดีครับ วันนี้ที่ร้าน พี เอ็ม นะครับ จะมาติดฟิล์ม Apple Watch เนื้อไฮโดรเจลนะครับ แบบด้านนะครับ ปกติอ่ะ ผมจะติดแต่แบบใสนะครับ อืม อันนี้คือเครื่องเปล่านะ ไม่มีฟิล์มนะ ใสกลิ้งอย่างนี้เลยนะ แต่ผมอ่ะจะติดเสร็จแล้วจะเอาใสกับด้านมาเทียบให้ลูกค้าดูเลยว่า ลูกค้าชอบแบบไหน อันดับแรกเลย เราต้องทำทำความสะอาดนะครับ นาฬิกาให้สะอาดเลยนะ ไม่ใช่เช็ดแค่หน้าจอแค่นี้นะ เราควรจะเช็ดตรงขอบขอบรอบรอบรอบๆนี้เลย ให้เอี่ยมเลยนะครับ เป็นไปได้อะไหนๆก็ถอดมาแล้วเนาะ เช็ดมันถึงตรงนี้เลยแล้วกันนะ ด้านหลังของนาฬิกาไปเลย ให้มันเอี่ยมไปเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าป้องกันฝุ่นน่ะ มันวิ่งกลับตอนที่เราเปิดหน้าฟิล์มนะครับ เนี่ยเป็นปัญหาที่ผมเจอบ่อยมาก ฝุ่นมันแบบว่าเหมือนไฟฟ้าสถิตเนาะ วิ่งมาฟุ๊บแก้งานยากมาก ถ้าเกิดฝุ่นเข้ามานะ เผลอๆแก้งานไม่ได้เลยนะ ไฮโดรเจลเนี่ย เช็ดให้เอี่ยมเลย เช็ดให้เอี่ยมมากๆ ยิ่งวัตถุที่เล็กๆอย่างนี้นะ การทำงานมันก็จะยากนะครับ จะยากกว่าติดโทรศัพท์นะ เพราะว่าพื้นที่ที่เราจับมันยากอะ่ะ มันเล็กอะ่ะ จับไม่ถนัดว่างั้นเถอะ ก็ต้องหาเทคนิคกันเองแล้วนะ นี่ถ้าเกิดหน้าจอใสๆมันก็จะใสๆเงาๆอย่างนี้แล้วภาพจะคมๆอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่วันเนี้ย ผมจะติดแบบด้านบ้าง เพราะว่าคนข้างๆบ่นครับ ว่าเราเวลาเราขับรถอะแสงสะท้อนจากนาฬิกามันเข้าตาคนข้างๆ ผมติดแบบแมตต์เลยวันนี้ แบบด้านเลย ฟิล์มมันจะมาแค่ชิ้นแค่นี้เองอะเล็กมากนะ ในการติดมันก็จะยากหน่อยนะ เช็คฝุ่นอีกรอบนึง เอียงดูหน่อยนะ ฝุ่นเล็กๆเนี่ยตัวแบบเจ้าปัญหาพวกเราเลยครับ ผมจะเปิดหน้าฟิล์มขึ้นมาอย่างนี้ แล้วแต่ถนัดนะ อันนี้ผมถนัดแบบเนี้ย แล้วแต่ใครถนัดเลยนะ ผมจะวางท่าท่านี้ เออ ลืมบอก อุปกรณ์ที่อยู่ข้างๆนะ การ์ดนะ ใครไม่มีก็ใช้บัตรเครดิตนะ ห่อผ้านิดนึง ผ้าเช็ดแว่นตาครับ ห่อการ์ดหน่อย มือผมสั่นอะมันเล็กอะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีกล้องถ่ายนะ เร็วมากเลยนะจะบอกให้ พอมีกล้องปุ๊บสั่นทุกทีเลยครับ การ์ด นี่ที่บอกว่าสำคัญไว้ข้างๆมือเลย เอาไว้ดันฟิล์มครับ เราก็เล็งซ้ายเล็งขวาเลยนะ เอ้ย ถ้าเกิดดูว่า เฮ้ย มันเอียงอ่ะ อ่า โอเค ดึงมาได้ ดึงมา ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ Apple Watch อะ ติดยากกับมือถือ ดันให้สุดเลย นี่ ดันเลื่อน นี่ ช่วงโค้งนี้ใช้มือดันออกเลย ดันออกเลย ดันออกไปอย่างเงี้ย ดันออกไปอย่างเงี้ย นี่ นวดหน่อย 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 นวดฟิล์มหน่อย นวดให้มันแบบว่ามีความยืดหยุ่นนะ ให้มันแบบว่านิ่มๆลงหน่อย นี่ ลองดู นวดนวด ใช้ผ้าเก็บงานหน่อยครับ ผ้าถูๆ ถูๆให้เกิดความแบบอุ่นๆนะครับ เพื่อให้ฟิล์มมันรู้สึกว่าโดนนวด อารมณ์คล้ายๆกับอันนี้เลยป่ะ แปะสกอตเทปที่เขามาแปะแผลอ่ะ เขาก็ต้องนวดให้กาวมันมีความแบบ นิ่มๆเนาะ มันจะได้แนบๆกับเนื้อหนังเนาะ อันนี้ลักษณะคล้ายๆกันเลย นวดฟิล์มให้มันนิ่ม ไฮโดรเจลนะคะ เป็นฟิล์ม เอ่อ จริงๆแล้วมันก็คือฟิล์มที่เขาผลิตมาแบบว่า มีความยืดหยุ่นนะครับ ฟิล์มน้ำนั่นเองครับ คือแบบว่ามีความยืดหยุ่น มีความโค้ง ความนิ่ม การซ่อมแซมตัวเองนะครับ แบบว่าถ้าเกิดมีรอยจิกหรือเนี้ย มันจะค่อยๆซ่อมแซมตัวเองอะครับ สมมติว่า วันเนี้ยเราติดไปแล้วมันดูยังไม่ค่อยเนียนนะ พรุ่งนี้นะ มันจะแนบเลยแหละ โดยมากอะ ฟิล์มใสอะจะเห็นได้ชัดเจนว่ามันมีรอยเส้น รอยแบบ รอย รอยแบบ รอยแบบเส้นๆอะ เหมือนแบบคลื่นทะเลนะ แต่ฟิล์มด้านอะมองไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะเนื้อมันจะหนากว่าฟิล์มใสนะครับ ย้ำมุมนิดนึง กดเพื่อให้แบบว่าเนื้อฟิล์มมันนิ่ม แนบ นวดฟิล์มครับ นวดช่วงโค้งอะครับ นวดนิดนึง รู้สึกว่าฟิล์มด้านน่ะติดง่ายกว่าฟิล์มใสนะ ฟิล์มใสอ่ะมันมันนิ่มมันเนื้อมันจะนิ่มกว่าฟิล์มด้านนะครับ แต่ข้อดีของฟิล์มใสก็คือมันลงโค้งได้ค่อนข้างจะแนบกว่าฟิล์มด้านนะ เท่าที่ติดพวกมือถือนะครับ นี่ สวยเปล่า นี่ นี่เนื้อเนื้อด้าน คอยคอยดูการ touch screen ของมันนะ ลื่นไหลเลยไหม นุ่มมือมากนะครับ ฟิล์มด้านอ่ะเอ่อพวกตระกูลคนชอบเล่นเกมอะครับ จะชอบเนื้อนี้มาก เพราะว่ามันสัมผัสนุ่มลื่นมือ แล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวรอให้จอมันดับนะ เดี๋ยวจะเอาฟิล์มใสมา เอ่อขอยืม Apple Watch หน่อย นี่เนื้อเนื้อใส ทีนี้จะดูตอนจอดับเห็นไหมเห็นไหม เห็นข้อแตกต่างกันไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวซูมเข้านะ ชึบ เอ๊ เห็นเงาสะท้อนมือผมไหม ดูเนื้อด้านไม่มีเงาเลย เอ๊ะ เห็นไหม นี่คือเนื้อใสเหมือนไม่ติดเลย คือใสกลิ้ง แต่เนื้อด้านก็คือแบบคอยดูจะทับ นี่ จริงๆแล้วแต่ชอบเลยนะ ถ้าอยากดูของจริงมาที่ร้าน PM Gadget ได้เลยนะครับ ผมติดแบบไว้ให้ดูเลย ฝากร้านด้วยนะคะ PM Gadget ฟอร์จูน พระราม เก้า นะคะผม เอ่อ ผม รบกวนลูกค้ากดติดตาม เอ่อ YouTube ได้ไหมครับ เพราะว่า เอ่อ ยอดกดติดตามของผมอะ มันไม่ถึงพันเลยค่ะครับ แต่ยอดวิวอะมันปาไปแสนแล้วอะ ผมก็อยากให้ลูกค้ากดติดตามให้ผมหน่อยนะคะ ผมได้มีกำลังใจในการทำรีวิว เพราะการในการทำรีวิวแต่ละครั้งนะผมใช้เวลาเกือบสิบนาทีเลยนะครับ อืม จริงๆ ก็ผมได้มีกำลังใจในการแบบว่ามารีวิวอะไรอย่างเงี้ย ให้คนอื่นๆดูด้วย เป็นการให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณมากนะครับ